ห้า วิธีดูแลตัวเองเมื่อเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน พวกที่ใส่ผงชูรสเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ ร่างกายก็จะดูดเอาน้ำกลับเข้ามาด้วยนะคะ บุหรี่นะคะ ก็จะมีสารพิษต่างๆมากมายรวมไปถึงทำให้พวกหลอดเลือดต่างๆแข็ง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการ ห้า นาทีดีต่อสุขภาพ คนที่มีอาการวิงเวียนที่เกิดจากน้ำในหูไม่เท่ากัน เราจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างนะคะ วันนี้มี ห้า วิธีมาฝากกันค่ะก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ อาการวิงเวียนจากโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน โดยมากมักจะมีอาการอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง หรือบางคนอาจจะมีอาการวิงเวียนข้ามไปถึงกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้มักจะทำให้คนไข้ทรมานอย่างมาก แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติค่ะ ซึ่งวิธีการรักษานอกเหนือจากการใช้ยาที่เรานำเสนอไปแล้วนะคะ ก็ยังมีวิธีการดูแลตัวเองที่จะช่วยทำให้อาการน้ำในหูนั้นดีขึ้น รวมไปถึงช่วยลดความถี่ในการที่จะเกิดอาการวิงเวียนเหล่านี้ขึ้นได้นะคะ ซึ่งเราก็นำมาฝากกันทั้งหมด ห้า วิธีค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลย ที่หนึ่งนะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงอาหารเค็มค่ะ อาหารเค็มเกี่ยวข้องยังไงกับน้ำในหูนะคะ ก็คือเชื่อกันว่าถ้าเรากินอาหารเค็มหรือว่ากินอาหารที่มีโซเดียมสูงๆนะคะ หรือพวกที่ใส่ผงชูรสเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ากินเข้าไปแล้วร่างกายก็จะดูดเอาน้ำกลับเข้ามาด้วยนะคะ มีทั้งเกลือแล้วก็มีทั้งน้ำด้วย พอน้ำเยอะก็ทำให้เกิดน้ำคั่งหรือว่าของเหลวในหูคั่งนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการวิงเวียนกำเริบขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นในคนที่เป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน แนะนำไม่ควรกินเค็มนะคะ แล้วก็ลดพวกเครื่องปรุงอื่นๆที่จะมีโซเดียมสูงๆลงด้วยนะคะ ข้อที่สอง หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะ นั่นก็คือพวกชา กาแฟ เครื่องดื่มชูกำลังหรือพวกน้ำอัดลมที่เป็นสีดำนะคะ พวกนี้จะมีการผสมคาเฟอีนเข้ามา คาเฟอีนจะไปทำให้แรงดันในหูเพิ่มมากขึ้น ส่งผลทำให้เกิดอาการวิงเวียนได้ค่ะ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ อันนี้ก็เพิ่มแรงดันในหูได้ แล้วก็ไปกดระบบประสาทส่วนกลางนะคะ กระตุ้นทำให้เกิดอาการวิงเวียนได้ค่ะ ส่วนบุหรี่นะคะ ก็จะมีสารพิษต่างๆมากมาย รวมไปถึงทำให้พวกหลอดเลือดต่างๆแข็งนะคะ แล้วก็ลดการไหลเวียนเลือดไปที่สมอง ก็กระตุ้นทำให้เกิดอาการวิงเวียนได้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ โดยปกติก็ควรจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคะ เพราะว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอก็จะกระตุ้นทำให้เกิดอาการวิงเวียนกำเริบได้ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ต้องหลีกเลี่ยงความเครียดค่ะ เพราะความเครียดก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่กระตุ้นทำให้เกิดอาการวิงเวียนค่ะ ควรที่จะหาวิธีการกำจัดความเครียดหรือว่าพยายามทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าถ้าเราเครียดขึ้นมาอาการวิงเวียนก็จะกลับมาได้ค่ะ เรื่องของอาการวิงเวียนก็เป็นเรื่องที่สำคัญค่อนข้างเยอะอยู่เลยทีเดียวนะคะ โดยมากมักจะไม่มีอาการเตือนมาก่อนค่ะ อยู่ๆจะเป็นก็เป็นขึ้นมา โดยเฉพาะในเวลาที่ เราทำงานกับเครื่องจักรขับรถอยู่หรือว่าปีนป่ายในที่สูงอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าแม้กระทั่งยืนอยู่เฉยๆแล้ววิงเวียนขึ้นมาทำให้ล้มได้เลยทีเดียว ก็จะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมาได้ค่ะ ดังนั้นคนที่มีอาการวิงเวียนจากโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน ต้องพยายามที่จะรักษาให้หายแล้วก็เน้นไม่ให้อาการกำเริบขึ้นมาบ่อยๆนะคะสำหรับท่านใดที่มีอาการโรคน้ำในหูไม่เท่ากันอยู่ มีวิธีที่อยากจะแชร์ในการป้องกันไม่ให้เกิดอาการวิงเวียนกำเริบขึ้นมายังไงบ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆค่ะ หรือถ้าใครที่เป็นอยู่แล้วยังไม่รู้วิธีการดูแลตัวเอง หรือคนรอบๆข้างเป็นอยู่ก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ นอกเหนือจากช่องทาง YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ซึ่งอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ยังมีช่องทางอื่นๆ ได้แก่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพ สามารถติดตามทั้งคลิปแล้วก็คอนเทนต์เนื้อหาอื่นๆได้เลยค่ะ กดถูกใจแล้วก็กด See First เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ล่าสุดของเราด้วยนะคะ และสำหรับใครที่เล่น ไลน์ แล้วก็ TikTok เราก็มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ อัพขึ้นทั้งสองช่องทางนี้ด้วยค่ะ เข้าไปที่ แอทบัณฑิตฟิสิโอ แล้วก็กดติดตามได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอย่าลืมสมัครสมาชิกทั้งทาง YouTube และก็ทาง Facebook Fanpage ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ